โอเคเปิดละ <laughs> เล่นตั้งนานมึงเลยเปิดมาอีกนะกู
เปิดมาอีกแล้วนี่เปิดมาอีกแล้ว
<laughs> เออ
เป็นไงครับโอ้วันนี้ฟอร์มดีอากาศดี บรรยากาศฉลองแชมป์ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับทางด้านของ Liverpool Thailand Fanclub
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดคลิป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 ที่เขายืนแบบ
ครับ อ่าเดี๋ยว
ยืนเข้าแถวปรบมือให้เรานะฮะเดี๋ยว
ใช่ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอทำก่อน
อ่าลงเลยนะครับวันนี้
ลงเลยดีกว่า
Liverpool Thailand Fanclub นะครับนำโดยพี่บูม ตรงตาลณลำเพยนะครับแหมวันนี้กระชับมิตรกับทีมปทุมคงคานะครับสนามนี้ สนามนี้นี่แชมป์สี่สมัยนะครับสำหรับ
กำลังหาวิธีเปิดวิดีโออยู่ เจอแล้ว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 
มีเบนาโดซินวาไหมครับ <laughs> มีเบนาโดซินวาป่ะตรงนี้ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ